อ่าสวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ครับผมเด่นณัฐพงษ์ชายมงคลเกอร์ครับครับ
วันนี้มาทำแข่งขันที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญ วันนี้เจอใครครับ
เพชรบางหินครับ
เพชรวังหิน อ่าวันนี้เขาใส่สีเสื้ออะไรนะเพชรวังหินหมูทวีศักดิ์ป่ะ
ครับน้องทวีศักดิ์เล็กครับ
ใช่ไหมหมูทวีศักดิ์เล็กนะเคยเจอกันไหม
เคยครับ
อ่าเป็นไงผล
ผมชนะมาครับ
เราเคยชนะเขามาหนึ่งครั้งอ๋อตอนพี่นัดสัมภาษณ์เข้าไปเมื่อกี้ก็บอกว่าหมูเบียดเบียดเลย
ครับ
ใช่ไหมเบียดเบียดเลยนะวันนี้ถ่ายทอดทาง pryde ที วีใช่ไหมเปิดเอ่อคู่เจ็ด
ครับ ครับ
คู่เจ็ดทาง pryde ที วี แล้วเราซ้อมมากี่อาทิตย์ละ
ประมาณสามอาทิตย์ได้ครับ
สามอาทิตย์ได้คู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครมั่ง
บางไพโก้บางไพพิฆาตพี่พี่เพื่อนใคร
อ่าลุมลุมปั้มเลยนะลุมลงนวมช่วยกันปั้มช่วยกันลงนวม
ครับ
นะแล้วก็ค่ายเราอยู่ที่ไหน
ยโสธรครับ
ยโสธรเราเป็นคนจังหวัดอะไร
คนอำนาจเจริญครับ
คนอำนาจเจริญแต่มาซ้อมอยู่ที่ยโสธรนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าแล้วครับ
สิบห้าละเต็มแล้วเนาะ
ครับ
นะแต่สามสองเต็มละอ่ะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับของเราหน่อย
ฝากแฟนมวยเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าถ่ายทอดทาง pryde ที วี นะติดตามครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเพชรวังหินมวยหูทวีศักดิ์เล็กครับ
เพชรวังหินมวยหูทวีศักดิ์เล็ก วันนี้มาชกที่จังหวัดนครสวรรค์ศึกมวยมัน สนั่นเมืองบวกพอหลักบุญ วันนี้เจอใครครับ
เด่นณัฐพงษ์สายมูลสนุกเกอร์ครับ
เด่นณัฐพงษ์สายมูลสนุกเกอร์ครับเคยต่อยกันไหม
เคยครั้งหนึ่งครับ
เคยครั้งหนึ่งผล
แพ้ครับ
แพ้เข้ามาวันนี้มาขอ
ขอแก้มือล้างตา
ขอแก้มือล้างตา มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ว่าจะแก้แก้มือได้
ครับ
วันนี้วันนี้ต่อยถ่ายทอดทางอ่าแอป pryde ที วี
ใช่ครับคู่เจ็ดครับ
ใช่ไหม นะแอป pryde ที วี คู่ที่ไหน
คู่เจ็ดครับ
คู่เจ็ดนะครับก็ต้องติดตามนะครับเป็นการแก้มือล้างตาด้วยพูดแล้วแพ้เขาไงอ่ะ
แพ้เบียดกิกเลยครับ
แพ้เบียดกิ๊กๆเลยใช่ไหมแลบลิ้นเข้าป้ายกันเลยไหมเหมือนม้าเป็นม้าก็แลบลิ้นเข้าป้าย
ใช่
อ่ะแล้วเราทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอพิรพัฒน์ครับ
ปอพีรพัฒน์กรุงเทพ
ครับ
อ่าอยู่บางขุนเทียนเนี่ยนะปอพีรพัฒน์ใช่ไหม มีคู่ปั้มคู่ซ้อมอย่างใครบ้าง
มีพวกพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
มีเพชรสมานด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมมีมวยดังด้วยนะเราเป็นมวยอะไรเนี่ย
มวยฝีมือครับ
มวยฝีมือน้ำหนักปล่อยอยู่เท่าไหร่
สี่สิบห้าสี่สิบหกครับ
สี่สิบห้าสี่หกวันนี้เจอกันในพิกัด
สี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดก็ลดประมาณสี่โล
สี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโลอ่ะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับของเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรวังหินด้วยนะครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
ไปนี้เต็มที่แน่นอนนะครับถ่ายทอดทางแอป pryde ที วี ติดตามครับ